ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แต่อยากบินโดรนแต่มันจะบินได้หรือเปล่าและมันมีวิธีการบินโดรนยังไงเดี๋ยวตามคลิปนี้ไปดูเลยนะครับที่นี่จะมีคำตอบแน่นอนไปดูกันเลย วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการบินโดรนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมันมีเงื่อนไขอยู่บางอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ทุกคนเข้าใจนะครับเดือนตุลาคมปี 66 นะครับผมต้องการจะไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์10 วันนะครับทีนี้ผมมีโดรนอยู่ในมือถูกไหมครับผมต้องการจะหาวิธีว่าเฮ้ยเราจะบินโดรนยังไงวะไปที่นู่นเขามีพื้นที่จำกัดยังไงหรือเอาโดรนเข้าไปได้หรือไม่อะไรแบบเนี้ยผมก็ค้นหานะครับจนกระทั่งผมหายังไงก็หาไม่เจอก็เลยตัดสินใจส่งอีเมลไปให้กับกงสุลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่งโดยตรงไปเลยและหลังจากนั้นเขาก็ตอบอีเมลกลับมาว่าให้คุณเข้าไปดูที่เว็บไซต์นี้ผมก็เลยกดเข้าไปนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ พูดถึง พื้นที่ที่อนุญาตให้บินโดรนนะครับมันจะมีพื้นที่บอกไว้เลยนะครับคำถามแรกเลยที่ทุกคนหลายๆคนถามมานะครับก็คือถามว่าเอาโดรนเข้าไปในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้หรือไม่ตอบได้เลยครับเอาไปได้เลยครับโดยที่คุณไม่ต้องทำเรื่องขออนุญาตอะไรเลยครับแต่คุณต้องมีเอกสารอยู่3ใบนะครับเอกสารใบที่1ก็คือเอกสารครอบครองโดรน เอกสารใบที่2ก็คือการอนุญาตให้คุณบินโดรนได้นะครับแล้วก็ข้อที่3ควรจะทำประกันอุบัติเหตุในการบินโดรนไว้ด้วยนะครับก็ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ3ใบนี้ควรจะมีติดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอกสาร3ใบนี้ควรจะต้องมีนะครับเอาแล้วครับทีนี้มาเข้าเรื่องของการเข้าไปบินโดรนนะครับจากที่ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของการขออนุญาตบินโดรนนะครับเขาจะมีแผนที่ให้มาเราไปดูแผนที่กันเลยว่ามันมีรายละเอียดในการอนุญาตไม่อนุญาตอย่างไรบ้างไปดูกันเลย เอาละครับแล้วตอนนี้ผมมาอยู่ที่แผนที่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเราก็จะเห็นว่าจุดสีแดงทั้งหมดนี่นะครับก็คือเขตห้ามบินนะครับทีนี้วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าที่ที่คนไทยเที่ยวมากนะครับแล้วก็เป็นที่สำคัญที่เข้าไปถึงง่ายแล้วก็ สามารถไปเที่ยวได้ง่ายๆก็บริเวณอินเตอร์ลาเกนนะครับมีหลายๆคนนะครับอยากไปบินนะครับต้องระวังนะครับเห็นไหมครับจุดสีแดงตรงเนี้ยเพราะนั้นแต่อินเตอร์ลาเกนจริงๆเนี่ยแถวทะเลสาบเนี่ยน่าจะบินได้เห็นไหม เพราะว่าจุดสีแดงเนี่ยไม่ได้ครอบคลุมไปถึงทะเลสาบนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอินเตอร์ลาเกนบินได้บางที่นะครับก็จะมีบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ เอาที่กินเดอร์วอลก่อนนะครับจะเห็นว่าที่กินเดอร์วอลเนี่ยเราจะเห็นว่ามีจุดสีแดงอยู่ ทางซ้ายกับด้านบนนะครับบริเวณอินเตอร์ลาเกนนะครับจะเห็นว่าทะเลสาบเบรนท์ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เห็นว่าตรงนี้นะครับเนี่ยครับบริเวณแถวตามแถวนี้นะครับเนี่ยครับบริเวณแถวนี้นะครับเราสามารถบินได้เห็นไหมฮะไล่ลงมาด้านล่างนี่เลยนะครับแล้วก็ถ้ามาตรงนี้เราจะเห็นว่าทะเลสาบ เบนนะครับ แล้วก็ไอเซวอลเนี่ยบินได้เห็นไหมฮะ แล้วก็มาทางทูนทางนี้นะครับ บริเวณทะเลสาบตรงเนี้ยก็น่าจะบินได้ เพราะว่าจุดสีแดงไม่มี จะเห็นว่าบริเวณนี้บินได้อ่ะทีนี้มาดูที่เที่ยวอื่นๆ ที่คนไทยชอบไปเที่ยวนะครับ แล้วคนไทยคิดว่ามันบินได้เรามาดูเลยตรงไหนบ้าง และตรงนี้นะครับจะเห็นว่าจุดสีแดงทั้งหมดนี่เลยนะครับ ที่เลื่อนมาจากกินเนอร์วอลนะจะเห็นว่าตรงนี้คือเลาเทอร์บูเนนเห็นไหมฮะตรงเลาเทอร์บูเนนเนี่ยห้ามบินเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้ที่ผมไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่าผมดูแผนที่ไว้แล้วว่ามันบินโดรนไม่ได้ผมเลยไม่ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็จุดสำคัญสำคัญอีกที่หนึ่งก็คือกินเนอร์วอลเฟียสนะครับทุกคนที่กินเนอร์วอลเฟียสบินโดรนได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกคนต้องเอาโดรนไปบินนะครับผมไปบินมาแล้วนะครับและได้สอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว ก็สามารถบินได้นะครับ ทุกคนส่วนเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ บริเวณที่เขาห้ามบินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกใกล้โรงพยาบาล ใกล้สนามบิน ใกล้สถานีราชการ ใกล้สถานีตำรวจหรือเป็นเขตทหาร อะไรประมาณแบบนี้นะครับเขาจะไม่ให้บินแน่นอน ไม่ว่าคุณจะ ไปบินโดรนหรือขออนุญาตเขาเนี่ยเขาจะไม่ให้บินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่สำคัญสำคัญเป็นราชการเป็นโรงพยาบาลเป็นอะไรพวกนี้เขาจะไม่ให้บินนะครับ เนี่ยเป็น คลิปสั้นๆนะครับ วันนี้มาทำให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ว่าใครที่อยากไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์แล้วอยากเอาโดรนไปบินเนี่ยก็ดูแผนที่นี้แล้วก็ประกอบกับการสอบถามคนบริเวณใกล้เคียงนะครับ หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นๆนะครับ จะดีที่สุดนะครับ และเราก็จะได้ปลอดภัยด้วย จะได้เที่ยวแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับมานะครับ โอเค น่าจะเป็นแค่นี้นะนี่ก็คือรายละเอียดที่เราจะนำโดรนไปบินในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีๆนะครับ ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยเอาโดรนไปบินนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ การบินโดรนต้องระวังในเรื่องของการเครื่องตก ระวังในเรื่องของการบินไปชนสถานที่ต่างๆด้วยนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงบอกว่าควรจะมีประกันภัยไว้นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องนี้อาจจะเป็นช่องที่ไม่ดังแต่มีประโยชน์เยอะนะครับ บอกไว้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้ว